สวัสดีครับผม ถอดยางรถไถครับ ถอดยางรถไถใหญ่ออกมาปะนะครับผมโดยใช้เครื่องถอดครับผมแล้วก็คนด้วยนะครับ วิธีการถอดก็ใช้เครื่อง กดตกให้ตกขอบนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กงัดยางงัดครับผม เนี่ยนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับผม อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับ ก็ใช้เครื่อง ถอด หมุนนะครับหมุนแล้วก็ ใช้เหล็กงัดยางงัดซ้ำอีกนะครับ เนี่ยครับช่วยกันงัดอย่างนี้นะครับ ช่วยกันงัดกันดึงออกมาแล้วก็ดึงยางในนะครับออกมา ตามวิดีโอนี้เลยครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับแค่นี้นะครับ